สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม
อ่ามื้อนี้นะครับ FC มันมาเล่นน้ำกับมื้อนี้ครับเอ่อ FC ครับออกมาเห็นบ่เรื่องไงมาเบิ่งหนะครับเอ่อมาแตาไสเนี่ยเนาะเนี่ยอันนี้อันนี้มาแตาเรียนอยู่ราชภัฏครับ
ดีครับแม่นครับราชภัฏสารคามครับขับรถมาเลยครับ
เรียนเรียนจักปีแล้วครับปีแล้วนี่
เรียนปีหนึ่งครับ เรียนปีตอนนี้ปีหนึ่งครับ
ปีหนึง ครับปีหนึงนะครับ
ครับผม
พอดีเพิ่นแวะมาเพิ่นทุ่มเทมาหาผมโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อเพิ่นซื้อตำหุ่งมาฝากครับนี่ครับ
ครับผมครับ ครับ
ซื้อตำหุ่งมาฝากเพิ่นก็มาขอถ่ายรูปของผมครับนี่ครับตำหุ่งนะครับเนาะตำหุ่งกับผักบุ้งครับ
ครับผม
นี่ก็สิกินนั่นล่ะโอ้ครับผักอันอันนี้ครับ
ครับ
ครับอ่า นะครับเด้อ นี่ ครับเพิ่นซื้อไอ้ขนม
ครับผม
นี่ครับขนมมาให้นะครับสำหรับผู้นี้เนาะครับ
ครับ
นี่เพิ่นซื้อมาให้นะครับ ขนม เป็นพวกนมครับ
ครับ
นมพวกอันโอวัลตินนะครับ โอ้ยแล้วก็พวกอ่า ขนม
ขนมครับ
ขนมขนมต้มนี่ครับนี่ นี่ครับพวกตะวันนะครับ นะครับ นี่ครับพวกขนมตะวันขนม กรอบหวานๆนั่นแหละครับ
ครับ
มาแท็กซี่ <coughs> ใช้เวลาเดินทางด่วนมาครับ
ประมาณสี่สิบนาทีครับผม มาสี่สิบนาที
ครับแล้วก็เป๊ปซี่ครับผม
ครับ
เป๊ปซี่
ผมเห็นว่านายอั๋นมักกินเด้เป๊ปซี่
เมียนครับโอ้ขอบขอบ
ว่าได้ยินว่าบ่กินเบียร์ไหมครับ เลยบ่ได้ซื้อมาให้
ครับแม่นครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
นี่ครับนะครับขนมวันนี้ครับขนมใส่ครีม
ครับ
ต้องขอขอบคุณขอขอบคุณเพิ่นมากๆครับที่เพิ่นซื้อมาให้นะครับสำหรับกำลังใจ
ครับผม
<laughs> ที่มอบให้ผมนะครับ
ครับ ติดตามครับทุกคลิปครับ
ครับ ขอบอันเห็นผมอยู่ในใส่ครับใน YouTube ในตรงใดก็
เทิงใน YouTube เทิงในเฟซเลยครับ ถ้าในเฟซนี่ผมเห็นคลิปไปจีบสาวไหมครับ
โอ้แม่นครับ
สาวราชภัฏไหมผมมักคักอีหลี้เดะ
โอ พี่
ครับ
ครับ อันนี้ก็สองคนเพิ่นนะครับนี่ครับนั่งลงครับอันนี้เพิ่นซื้อน้ำมันน้ำโคกมาฝากบ่
ดีครับ
แม่นครับ
แม่นครับ
น้ำโคก
ไปบ้านดอย
นะอันนี้มาจากบ้านไหนครับนี่
บันบันโนนโนนสูงครับ
โนนสูง
บ้านโนนสูงครับแถวกาฬสินธุ์บ้านผมแหละครับตัวตำบลโนนสูงตัวนี้
ครับ
โนนสูงแล้วตำบลอีเตอร์ครับขนมเล่ครับ
นมเลย
ขนมเล่เพิ่นซื้อมาฝากสองอันครับเห็นว่า
เออน้ำผลไม้
โอ้ ขอบคุณเพิ่นหลายๆครับมื้อนี้
ครับครับ
ที่เพิ่น ให้กำลังใจผมครับเอาไงก็เดี๋ยวมาจังไหนกลับมาเล่นมายามแล้วว่าก็ยินดีต้อนรับก็กินข้าวกินน้ำอ้ายเลย
ครับผม ครับ
ครับ นะครับ อันนี้ก็สิกินตำหุ่งอันนี้ซื้อมาแต่ไสครับร้านตำหุ่งครับ
ครับครับ ซื้อมาแต่พู้นล่ะครับ ไอ้ เลย ปอ ตอ ทอมานิดหนึ่งไหมครับ
อื
ออกซ้ายมาเห็นเลยครับ
ม โอ้ครับโอ้
ผมเลยแวะซื้อครับ
ครับโอ
ย้านนายอั๋น้ทันได้กินข้าวซั้นเดะ
โอ้ครับขอบคุณหลายๆดีเติบอยู่นี่ผมละดีใจให้มันมีคนมาขอถ่ายรูปหลายคนตัว
ครับ ครับผม ครับ
ครับ
ส่วนใหญ่นี่คนซื้อของมาฝากหลายบ่ครับ
นี่ครับตำหุ่งมาครับอันหลายครับหลาย
โอ้ แม่นบ่นายอั๋น
ครับแม่น
ครับ
คนซื้อของมาฝากหลายครับมันจะเป็นนั่นมันก็เป็นเป็นบางมื้อนะครับ
ครับ
ที่ซื้อของอ่ะครับกินกันได้ร่องไหมครับผมขอชิมเลยเด้อ
เอา เอาเลยครับ เอาก่อนเลยครับนายอั๋น
โอ้ใส่กับปูย่างดีด้วยครับนี่แม่กับปูกล้ามกับปู
โอ้ เอาเลยครับ คำนี้เพื่อท่านผู้ชมนายอั๋น
ครับแม่นครับ
ครับ
อืมอันนี้เพิ่นน่ะนัดหมายไว้แล้วเนาะครับเนาะพ่อพี่น้องครับนัดหมายไว้แล้วส่งข้อความมาหาผมแล้วว่าเพิ่นสิมาแม่นบ่น้อง
ครับ
เพิ่นก็มาอีหลีโอ้ผมเลยดีใจให้
ครับผม โอ้
อืม
เป็นไงครับ
อืมรสชาติแซ่บเลย
เอาเลยครับ
ใช้ได้เลยอืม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 ผัก
ผมอยากท่านได้กินข้าวผมเลย โอ้จอดซื้อพอดีครับ ไปเห็นหันไปเห็นจอดซื้อพอดีเลย
โอ้แม่นครับ
ครับ
อืมสุดยอดเลยเอ้ากินไหมครับเอามามาต้องกินน้ำกัน
ครับ เอาลองเลยครับ
ก็เลยครับ จังไรกับครับเลยได้มานี่
มาเด้อครับมาเด้อ
อืม
มาเยี่ยมมายามซื้อกลับหัวครับแสดง
ครับ
ครับโอ้ตีอืม
อืม
ขออนุญาตกลับก่อนนะครับ เชิญเสียบครับ
ครับผม
ไปครับขับรถดีๆเด้อครับผม
เชิญเสียบ
ขอบคุณนะครับเดินทางปลอดภัย
ครับ สวัสดีครับ
อันเพิ่นเพิ่นสองคนนั่นเพิ่นขี่รถกระบะมาครับขี่รถกระบะมาเพิ่นก็ทุ่มเทครับอยู่ดอก <laughs> อันนี้เพิ่นก็ทุ่มเทครับอยู่ครับเพิ่นขี่มอไซค์มา
ครับ
<laughs> ครับ
ผมออกบ้านมาวันไหนเหรอครับ
อืม
เอาของไปไว้ในหอแล้วก็ตรงมาหาในอันเลยครับ
แม่น อ๋ออ๋อครับครับครับ
ครับ
อืมอ้ายครับ ตอนแรกอ้ายก็ว่า เอ๊ะมันผู้ใดวะทักมาเนี่ย
ครับ ครับ
นั่นดอกมันคนเก่าหรือคนใหม่ใน เอฟ ซี เนี่ยอ้ายสงสัยตอนโอ้อาจจะเป็นครั้งแรกมาที่โตเคยมา
ครับ แม่นครับครั้งแรกเลยครับผมตั้งใจมาหานายอันโดยเฉพาะเลย
อันถามว่าเรียนอยู่ราชภัฏเรียนคณะใดครับ
เรียนคณะเทคโนโลยีการเกษตรครับ เรียนสาขาสัตวศาสตร์ครับ ปีหนึ่งครับผม
โอ้โอ้มันธรรมดาตัวเนี่ย
ผมเห็นนายอันไปถ่ายอยู่ตึกคณะผมผมอยู่ครับ ไอ้ตึกแรกเลยไหม
ครับผม
ครับ เห็นนายอันไปถ่ายจีบสาว
อืมครับ อ่าตำหุ่งครับตำหุ่งนี่ตำหุ่งกินน้ำกันอืม
รุ่นพี่หรือหมู่พวกผมนี่ฝากผมมาสวัสดีอ้ายพร้อมนะครับ
แม่นบ่ครับ
ว่าครับมักหลายครับคณะสาขาพวกผม เอฟ ซี นายอันทั้งนั้นเลยครับ
ครับผมอืม
มีแต่คนอยากให้กำลังใจนายอันในการทำคลิปครับ
ครับก็แสดงว่าเขาเอาเบื้องหลายด้วยเนี่ย
แม่ครับ
อืมขอบคุณหลายๆเด้อครับแต่เบื้องคลิปนี้เด้อครับเด้อขอบคุณทุกกำลังใจครับ
หมู่ผมนี่เห็นเห็นผมนี่นี่เลยครับหูเลยครับ
ครับ
ผมเปิดเบิ้งคลิปนายอันทุกมือไปเรียนผมกับเปิด
ครับขอบคุณหลายๆโอ้แสดงว่าเบื้องทุกเสาร์ทุกแรงด้วยนี่
ครับ แม่นครับ ผมเห็นคลิปโอ้ยผมมักคลิปนายอันมาสารคามบักคักเลยดิ
อืม ครับ ครับผมโอ้
นายอันมาอีกบ่ครับสารคามไปถ่ายอีกบ่ครับ
ไอ้กะถามมาไปอะ
เพื่อนครับเลยครับครับสวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับผมครับอันอยากไปท่าอยู่แต่ว่าช่วงนี้ไอ้พักอันพักก็กัน
ครับ ครับ
เพราะว่าไม่ค่อยได้เข้าไปสารคามโดนแล้ว
ครับผม
ย่ามไอ้เข้าไปมีคนขอมาหลายอยากให้ไอ้เฮ็ดคลิปจีบสาวได้บ่บ่ทันได้เฮ็ดเขาเบิ่งดี
แม่นครับ ผมกับมักคือกันครับ
มันตลกดีมันนั่น
แม่นครับผม
อืม
ผมมักอีก ผมมักไอ้นายอันเฮ็ดคนเหล็กไหมครับ
บ่ครับโอ้โห
ครับโอ้ผมติดตามอีหลีดิผมติดตามทั้งภาคแรกภาคสองเลยคนเหล็กนี่
ครับผม
สิเฮ็ดอีกบ่ครับ
อืม โอเคเดี๋ยวมันเน็ตมันกราฟิกมันดีบ่
ก็ <laughs> มันก็เบิ่งได้ครับ มันมันก็ดีอยู่ครับเบิ่ง
คือคือยังในในหนังเลยติ
ครับ
โอ้ครับครับ
มันก็ม่วนครับ
ครับครับขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีโอกาสที่จะได้เบิ่งอีก
ครับอยากให้เฮ็ดอีกครับ คนเหล็กนี่ผมมักคักอีหลี
ได้ได้ได้ครับก็เดี๋ยวจัดไปครับ
ครับ
จัดไปตามตามคำขอ
ผมมักหลายเรื่องคนเหล็กนี่ผม
อืมครับ
ผมเปิดเบิ่งกับหมู่ตลอดเลยเดะครับ
บ่ครับ
เวลาไปเรียนจั่งซี้
บ่ โอ้ที่
ครับ
คลิปนั่นน่ะพี่เฮ็ดตะโดนแล้วตัว
ครับ
เฮ็ดตั้งแต่สมัยที่พี่ไปเล่นห้องสมุดย่างตลาด
โอ้ครับ
ตอนแรกพี่ว่าจะเฮ็ดถ่ายทำอยู่นอกห้องสมุด
ครับ
มันก็เลยเออไปเล่นห้องสมุดมี ไวไฟ พี่ก็ลองเฮ็ดตัดต่อเล่นๆไปซื้อ
มันก็ม่วนครับ หมู่ผมก็หัวเราะว่ามักหลายพะนะ
บ่ครับอืม
ครับ ฝากผมมาบอกนี่แหละครับ
ครับอืม
ผมก็มักคือกัน
เอาบ่เอาซ่อนบ่
มีบ่ครับ
นี่เดี๋ยวเอาให้
ครับผม เอามาก็ได้ครับ
ครับอืม อืม เอาให้ เออซ่อนสบายแต่นัดใส่มือมือมันแสบไหม
ครับผม
ก็จะว่ากันเนาะ
อ้าย อ้ายมักขนาดจั่งใดเอาเลยครับผม
แม่นบ่
ครับ บ่ว่ากันครับผม
ครับผมครับ
ครับ ขอบคุณครับ
กับนี้ก็ใส่ซ่อนกันนะใส่ซ่อนกลางแล้วว่า
ครับ
ขอตรวจขออภัยหลายเพราะว่า
ครับ
คนอีสานวิธีใส่มือก็ว่าใส่มือมันแสบตำหู
เอาเลยครับ แม่นครับผม
แม่น ก็ตำหูแสบอยู่เด้
ครับ
วันธรรมดาตัวนี้ แสบอยู่ อืม
เอฟ ซี จากสารคามนี่หลายคักครับ
ครับ
สาขาผมนี่มักคักอีหลี
เดี๋ยวนี้ถามเนี่ยถามเนี่ยอายุกี่ปีครับเนี่ย
สิบแปดครับ ตอนนี้อายุสิบแปดปีครับ
สิบแปดปี
แม่นครับ
โอ้ เรียนเรียนจบแสงสิเรียนราชภัฏสารคามได้
เรียนจบ ม.ปลายครับ แล้วก็ ไปสมัครครับ ไปสมัครแล้วก็รอเบิ่งชื่อครับ
ครับ
ว่าสิติดบ่ติดครับ
อ๋อเป็นครับ
แล้วผมก็ติดครับ
อืม
ผมก็เลยเรียนอยู่หั้นเลยครับ
ครับนี่ครับปูครับ
โอ้
ปูปูปูแซ่บเลยนี่
เอาเลยครับ
กินปูกินปูก้ามกำปู
โอ้
เบิ่งฟังเสียงหย่ำรถ <laughs> อืม
เอาเลยครับ
ฟังเสียงหย่ำนะ
โอ้
อืม
สุดยอดเลยบ่ครับ
ยอดแซ่บครับ
ในอันนี้เฮ็ด เฮ็ดเรือนเดือนใดครับผม เฮ็ดบ้านใหม่นี่ครับ
ขึ้นบ้านใหม่จะลืมมารวมด้วยครับ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวไอ้เอื้อนไอ้ทักไป
ครับ ครับผม
อันคือว่า บ้านนั้นขึ้นง่ายอย่างนี้ว่าสนที่ดินกันเพิ่นเอาออกจากธกสกัน
อืม ครับ
นายเอาออกจากธกส
ครับผม
ออกจากธนาคารธกสกับ แล้ว คนนี้ว่าเส้นออกมา
ครับ
ให้ไอ้ไปโอนเป็นเสื้อไอ้
อืม ครับผม
อันจังไอ้ยังสิมาเริ่มสั่งเลยบัด
ครับ
แต่ก็มีคนซอยเหลือให้
โอ้แม่นอยู่ครับ
เพิ่นสิบริจาคซอยสร้างซอย สินะ
ครับ
ครับ
อย่าลืมเอิ้นผมนะครับ เดี๋ยวผมมาครับผม เดี๋ยวผมมาครับ
ได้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 ขึ้นบ้านไหมเดี๋ยวไอ้เอื้อนไอ้เอื้อน เอฟ ซี ไอ้ เอื้อนทุกคนล่ะไอ้ฮักทุกคนน่ะ
ครับ
เอฟ ซี อ่ะผมผู้ใดมารวมมาเลยครับ
เราได้ ได้ไปขึ้นบ้านใหม่พี่สิงห์บ่ครับ หรือว่าบ่ได้ไป
บ่ได้ไปเพราะรถรถสิไปศรีสะเกษบ่มีแล้ว
โอ้ ครับ
อยู่กาฬสินธุ์ เลยบ่ได้ไป พอดีช่วงนั้นตอนแรกๆเพิ่นขี่รถกระบะมาหับเด้
โอ้แม่นบ่ครับ
ไปศรีสะเกษแม่น
ครับ
อืมขี่รถกระบะมาหับ
ก็ได้ไปเข้าดาวญี่ปุ่นนะครับ
แม่นครับ เพิ่นว่าให้อายุถึงวันที่สิบสามอ้ายบ่อยู่เนี่ย
อืม
พอดีอ้ายไปเฮ็ดงานกรุงเทพก่อน
ได้ ถ่ายงานก่อนเนาะครับ